สวัสดีครับ ทุกครั้งที่เราเอ่ยถึงคำว่าการไหว้พระภูมิเจ้าที่ หลายท่านอาจจะนึกถึงภาพศาลเพียงตาเล็กๆ ที่ตั้งอยู่มุมใดมุมหนึ่งของบ้าน มีควันธูปลอยกรุ่น ภาพนั้นก็ไม่ได้ผิดครับ แต่นั่นเป็นเพียงเปลือกนอกของพิธีกรรมเท่านั้น แท้ที่จริงแล้ว หัวใจของการไหว้พระภูมิเจ้าที่ คือการสื่อสาร คือการสร้างความสัมพันธ์อันดี คือการเชื่อมต่อพลังงาน ระหว่างตัวเราผู้เป็นมนุษย์ กับพลังงานของผืนดิน และสถานที่ที่เราได้มาพึ่งพิงพักอาศัย ลองนึกภาพตามนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างบ้าน ก่อนที่คอนโดมิเนียมจะถูกสร้างขึ้น ที่ดินผืนนั้นเคยเป็นของธรรมชาติมาก่อน มีพลังงานดั้งเดิม มีผู้ดูแลรักษาอยู่ก่อนแล้ว ท่านเหล่านั้นเราเรียกขานกันด้วยความเคารพว่า พระภูมิเจ้าที่ หรือเจ้าที่เจ้าทาง ท่านเปรียบเสมือนเจ้าบ้านดั้งเดิมที่เราได้เข้ามาขออาศัยร่มเงาของท่าน ดังนั้นการไหว้ไม่ใช่การติดสินบน ไม่ใช่การร้องขออย่างเดียวดาย แต่มันคือการแสดงความกตัญญู การกล่าวทักทาย การแนะนำตัวว่า ข้าพเจ้าชื่อใด นามสกุลใด ได้มาพักอาศัยณสถานที่แห่งนี้ ขอฝากเนื้อฝากตัว และขอพึ่งบารมีท่านช่วยคุ้มครอง มันคือการแสดงความนอบน้อมต่อพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจในแก่นแท้ ตั้งแต่วิธีการเตรียมของไหว้ ความหมายของธูปแต่ละดอก ไปจนถึงวิธีปฏิบัติสำหรับคนยุคใหม่ที่อาศัยอยู่ในคอนโด หรือแม้กระทั่งวิธีไหว้โดยที่ไม่ต้องจุดธูป แต่ยังคงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ และได้ผลจริงด้วยพลังแห่งจิตที่ตั้งมั่น เพื่อให้บ้านของท่านกลายเป็นสถานีรับพลังงานแห่งความมั่งคั่งและความรุ่งเรืองครับ ก่อนที่เราจะไปไหว้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเรากำลังสื่อสารกับใคร พระภูมิ คำว่าภูมินั้น แปลว่าแผ่นดิน พื้นที่ หรือที่ตั้ง ท่านจึงหมายถึงเทวดาในระดับชั้นหนึ่ง ที่มีหน้าที่ดูแลรักษาอาณาเขตและผืนดินนั้นๆ โดยเฉพาะ ให้อยู่ด้วยความสงบสุขร่มเย็น ในตำราโบราณมีการแบ่งภาคแบ่งระดับของท่านไว้มากมาย แต่สำหรับเราผู้พักอาศัยให้เข้าใจง่ายๆว่า ท่านคือเทวดาผู้รักษาพื้นที่ เป็นเหมือนผู้จัดการที่คอยดูแลความเรียบร้อยของสถานที่แห่งนั้น ท่านมีหน้าที่โดยตรงในการคุ้มครองดูแลให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านนั้น มีความสงบสุข ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ปราศจากสิ่งชั่วร้ายมารบกวน ดังนั้นเวลาที่เราไหว้พระภูมิ เราไม่ได้ไปขอลาภลอยหรือตัวเลข แต่เรากำลังไปขอพรให้พลังงานในพื้นที่นี้สงบ เพราะเมื่อพลังงานของที่อยู่อาศัยมีความสมดุล มีความสงบร่มเย็นแล้วนั้น กระแสแห่งโชคลาภ การเงิน การงานที่ดี มันจะไหลเข้ามาเองโดยอัตโนมัติ ผมอยากให้ท่านลองสังเกตดูนะครับ บางบ้านเข้าไปแล้วรู้สึกอบอุ่น สบายใจ คนในบ้านรักใคร่กลมเกลียว การค้าขายอะไรก็ดูจะง่ายดายไปหมด ในขณะที่บางบ้านเข้าไปแล้วรู้สึกอึดอัด หดหู่ คนในบ้านมีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้ง เจ็บป่วยออดออดแอดแอด ทำอะไรก็ติดขัด สิ่งเหล่านี้ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากพลังงานของที่อยู่ ซึ่งพระภูมิเจ้าที่คือผู้ควบคุมและรักษาพลังงานเหล่านั้นโดยตรงนั่นเองครับ การไหว้ท่านจึงเป็นการปรับจูนพลังงานของเราให้เข้ากับพลังงานของสถานที่ เพื่อให้เกิดความเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เรื่องของจำนวนธูปนั้นเป็นกุศโลบายของคนโบราณที่ใช้เชื่อมโยงความตั้งใจของเรากับสัญลักษณ์ที่เป็นสากลในโลกแห่งพลังงานครับ โดยทั่วไปแล้วการไหว้พระภูมิเจ้าที่เราจะใช้ธูปห้าดอก ทำไมต้องห้าดอก เพราะเลขห้าในทางพุทธคุณหมายถึงการระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้ และยังหมายถึงการระบุถึงธาตุทั้งห้าอันเป็นองค์ประกอบของทุกสรรพสิ่ง นั่นคือ ดิน น้ำ ลม ไฟ และวิญญาณธาตุ การจุดธูปห้าดอกจึงเป็นการบอกกล่าวต่อฟ้าดินและภพภูมิว่าเราขอเชื่อมต่อด้วยความสมดุลแห่งธาตุ ขอให้ที่อยู่นี้มีความสมบูรณ์พูนสุขในทุกมิติ แต่ถ้าหากช่วงนั้นท่านต้องการเน้นเรื่องโชคลาภ การเงิน และความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นพิเศษ ผมแนะนำให้ใช้ธูปเก้าดอกครับ เพราะเลขเก้าเป็นเลขมงคลสูงสุดในคติความเชื่อของไทย หมายถึงความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าเราปรารถนาความสำเร็จและความมั่งคั่งให้เกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ แล้วสำหรับลูกหลานที่อยู่คอนโดหรืออาคารสูงที่ไม่สะดวกจุดธูปเลยล่ะ ไม่ต้องกังวลใจไปครับ สิ่งที่สำคัญกว่าควันธูปคือจิตที่ตั้งมั่นและเจตนาที่บริสุทธิ์ของเราต่างหาก คุณอาจจะใช้ธูปอิเล็กทรอนิกส์หรือเทียน แอล อี ดี แทนได้ พลังงานไม่ได้วัดกันที่ควัน แต่อยู่ที่คลื่นความถี่ของจิตที่ส่งออกไป เมื่อคุณพนมมือขึ้น แม้ไม่มีธูปในมือ แต่ในใจของคุณเห็นภาพเปลวไฟและควันธูปที่ลอยขึ้นไป พร้อมกับคำกล่าวอธิษฐานด้วยความเคารพ เชื่อเถอะครับ ว่าพลังงานนั้นส่งไปถึงท่านอย่างแน่นอน เพราะจิตของเราคือสื่อนำพลังงานที่ทรงอานุภาพที่สุดแล้ว ของไหว้พระภูมิเจ้าที่ไม่จำเป็นต้องหรูหราหรือมีราคาแพง แต่ควรจัดเตรียมด้วยความใส่ใจ และให้ครบองค์ประกอบของพลังงานธาตุ หลักๆแล้วจะมีอยู่สี่หมวดด้วยกันครับ น้ำใสอาดหนึ่งแก้ว เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ขาดไม่ได้เลยครับ น้ำคือสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความสะอาด ความร่มเย็น และความโปร่งใสในหน้าที่การงาน การถวายน้ำสะอาด เปรียบเสมือนการขอพรให้ชีวิตราบรื่นเหมือนสายน้ำที่ไหลไปไม่มีติดขัด ข้าวสวยและกับข้าว อาจจะเป็นข้าวสวยหนึ่งถ้วยพูนๆกับกับข้าวหนึ่งหรือสามอย่างที่เราทานในวันนั้นก็ได้ครับ เป็นการแสดงความกตัญญูและบอกกล่าวว่าเรามีกินมีใช้ และขอแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้เพื่อเป็นการเคารพท่าน ผลไม้มงคลห้าหรือเก้าอย่าง เลือกผลไม้ที่ชื่อและความหมายเป็นมงคลเพื่อดึงดูดพลังงานด้านนั้นเข้ามาครับ กล้วย โดยเฉพาะกล้วยหอมทอง หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ มีบริวารที่ดี ทำอะไรก็ง่ายๆกล้วยๆส้มสีทอง สีทองของส้มคือสัญลักษณ์ของเงินทองโชคลาภ แอปเปิลแดง หมายถึงสุขภาพที่แข็งแรง ความสงบสุขในครอบครัว ทับทิม หมายถึงครอบครัวที่อบอุ่น รักใคร่กลมเกลียวเหมือนเมล็ดทับทิมที่อยู่รวมกัน องุ่น หมายถึงความเจริญงอกงาม ความสำเร็จที่ออกผลเป็นพวง ของหวาน เช่น ทองหยิบ ทองหยอด เพื่อให้มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ และดอกไม้หนึ่งคู่ นิยมใช้ดอกดาวเรือง เพราะสีเหลืองอร่ามเปรียบเสมือนเงินทองและความรุ่งเรือง หรือดอกมะลิที่มีกลิ่นหอม สื่อถึงความรักความเมตตา และหากท่านต้องการไหว้เพื่อขอความร่ำรวยโดยเฉพาะ ผมมีเคล็ดลับให้เพิ่มของอีกสามอย่างนี้ลงในพานครับ เหรียญเก้าเหรียญ จะเป็นเหรียญบาท ห้าบาท หรือสิบบาทก็ได้ ใส่พานเล็กๆแยกไว้ เป็นสัญลักษณ์ของการเปิดประตูรับเงินทอง ให้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดเวลา น้ำผึ้งหนึ่งถ้วยเล็กๆ เพื่อให้การเจรจาค้าขายราบรื่น คำพูดคำจามีเสน่ห์ เป็นที่รักใคร่ของผู้คน ดึงดูดลูกค้าและโอกาสดีๆ ข้าวสารหนึ่งถ้วย ข้าวสารคือรากฐานของความอุดมสมบูรณ์ เปรียบเสมือนยุ้งฉางที่ไม่เคยว่างเปล่า เป็นฐานทรัพย์ที่มั่นคง นี่เป็นคำถามที่ผมได้ยินบ่อยมากครับ หลายคนเข้าใจผิดว่า อยู่คอนโดแล้วไหว้ไม่ได้ เพราะไม่มีพื้นดินให้ท่านสถิต ซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนครับ พลังงานของพระภูมิเจ้าที่นั้น ครอบคลุมทั้งอาณาบริเวณของอาคาร ท่านไม่ได้อยู่แค่บนพื้นดินชั้นหนึ่ง แต่ท่านดูแลทั้งพื้นที่ในแนวดิ่งเช่นกัน วิธีการไหว้ที่ในคอนโดนั้นง่ายมาก เพียงแค่ปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เหมาะสมครับ หาสถานที่ให้ใช้บริเวณระเบียงห้องเป็นหลัก เพราะเป็นพื้นที่เปิดเชื่อมต่อกับภายนอก หากไม่มีระเบียงให้ตั้งโต๊ะเล็กๆ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศมงคล จัดโต๊ะไหว้ไม่ต้องใช้โต๊ะใหญ่โตครับ อาจจะเป็นโต๊ะพับญี่ปุ่นเล็กๆ หรือถาดที่สะอาดก็ได้ ปูด้วยผ้าขาว ของไหว้แบบเรียบง่ายสำหรับคอนโดไม่จำเป็นต้องจัดเต็มครับ แค่น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว ผลไม้ สามถึงห้า อย่าง และดอกไม้ก็เพียงพอแล้ว หัวใจสำคัญคือ ความตั้งใจ ไม่ใช่ปริมาณ กล่าวคำเชิญและอธิษฐาน เมื่อจัดของเสร็จแล้ว ให้จุดธูปถ้าสะดวก หรือพนมมือขึ้น แล้วกล่าวด้วยความเคารพว่า ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ผู้อาศัยอยู่ห้องหมายเลข ณ อาคารแห่งนี้ ขอกราบนมัสการพระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาพื้นที่แห่งนี้อยู่ วันนี้เป็นวันดี ข้าพเจ้าได้จัดเตรียมเครื่องสักการะเหล่านี้มาถวาย เพื่อแสดงความเคารพและความกตัญญู ขอท่านได้โปรดเมตตา เปิดทางแห่งโชคลาภ การเงิน การงานให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้การพักอาศัยณสถานที่แห่งนี้ ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากอุปสรรคใดๆ และขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าเจริญด้วยทรัพย์สินเงินทอง และความรักความสามัคคีด้วยเทอญ เคล็ดลับสำคัญที่สุดคือ หลังจากไหว้เสร็จในวันนั้น ให้คุณตั้งใจทำความสะอาดห้องให้สว่างและเป็นระเบียบครับ เพราะพื้นที่ที่สะอาดคือการเปิดทางให้พลังงานที่ดี และโชคลาภไหลเวียนเข้ามาได้สะดวก นี่คือสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดของการเปิดรับสิ่งดีๆครับ ได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอาจจะได้ผลดียิ่งกว่าสำหรับคนที่มีสมาธิแน่วแน่ เพราะดังที่ผมได้กล่าวไปแล้วว่า จิตคือเครื่องบูชาที่ประเสริฐที่สุด ควันธูปเป็นเพียงสื่อในทางกายภาพ แต่คลื่นจิตคือสื่อในโลกแห่งพลังงาน หากคุณไม่ต้องการจุดธูปให้ทำดังนี้ครับ หนึ่ง จัดเตรียมของไหว้ตามปกติ น้ำ ผลไม้ ดอกไม้ บนโต๊ะที่สะอาด อาจจะใช้เทียนไฟฟ้า หรือเปิดไฟให้สว่างบริเวณนั้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่างนำทาง สาม นั่งพนมมือตรงหน้าเครื่องถวาย หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สัก สองถึงสาม ครั้ง เพื่อทำจิตให้สงบ จากนั้นน้อมนึกในใจถึงพระภูมิเจ้าที่ แล้วกล่าวคำอธิษฐานอย่างที่เราได้ฝึกกันไปเมื่อครู่นี้ ด้วยความรู้สึกที่ออกมาจากใจจริง นั่งสมาธิตรงนั้นสัก ห้าถึงห้า นาที แผ่เมตตาให้กับสรรพสิ่งในบริเวณนั้นทั้งหมด ในยุคสมัยใหม่ การไหว้เจ้าที่ไม่ได้อยู่ที่พิธีกรรมที่ซับซ้อนครับ แต่อยู่ที่ความจริงใจและความสม่ำเสมอครับ การทำด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยความกตัญญูต่อพื้นดิน ต่อผู้คุ้มครองสถานที่ แม้นไม่ต้องมีควันธูปสักก้านเดียว พลังเมตตาจากท่านก็จะส่งมาถึง และเกื้อหนุนชีวิตเราอย่างแน่นอนครับ เมื่อไหว้เสร็จแล้ว อย่าเพิ่งรีบร้อนเก็บของนะครับ ให้ทิ้งของไหว้ไว้สักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที หรือจนกว่าธูปจะหมดดอก เพื่อให้ท่านได้รับพลังงานจากเครื่องสักการะของเราอย่างเต็มที่ ในช่วงเวลานั้น ให้คุณเดินเข้ามาในบ้าน หาที่นั่งสงบสงบ หลับตาลง แล้วอธิษฐานในใจเบาๆอีกครั้งว่า เมื่อท่านได้รับเครื่องสักการะจากข้าพเจ้าแล้ว ขอพรนี้จงสะท้อนกลับมาเป็นพลังงานแห่งความสำเร็จ ขอให้การค้าการขายของข้าพเจ้า ราบรื่นคล่องตัว ขอให้บ้านหลังนี้เต็มเปี่ยมด้วยพลังแห่งเมตตามหานิยม ขอให้เงินทองไหลมาเทมาดังสายน้ำ และที่สำคัญที่สุดคือ ขอให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญาในการหาทรัพย์ รักษาทรัพย์ และใช้ทรัพย์อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยเทอญ ประโยคสุดท้ายสำคัญมากนะครับ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นไม่ได้ให้เรารวยเพราะเราขอ แต่ท่านจะประทานพรให้เรารวยเพราะจิตของเราพร้อมที่จะรับ เมื่อเรารู้คุณค่าของเงิน และพร้อมที่จะใช้มันในทางที่ถูกที่ควร พรแห่งความมั่งคั่งก็จะบังเกิดผลได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นเมื่อลาของไหว้แล้ว ผลไม้และของกินต่างๆ สามารถนำมารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลได้เลยครับ ถือเป็นการรับพรจากท่านโดยตรง สุดท้ายนี้ ผมอยากให้ทุกท่านจำไว้เสมอว่า การไหว้พระภูมิเจ้าที่ที่ดีที่สุดนั้น ไม่ใช่การร้องขอจากพลังภายนอกแต่เพียงอย่างเดียว แต่คือการปรับคลื่นพลังงานภายในของเรา ให้สอดคล้องกับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และความสงบสุขครับ เมื่อเรามีความเคารพในสถานที่ มีความกตัญญูต่อผู้ดูแล และลงมือทำหน้าที่การงานของเราอย่างเต็มความสามารถ เมื่อนั้นเอง พลังบุญบารมีของท่านจะเริ่มทำงาน พลังงานดีๆ จะถูกดึงดูดเข้ามาสู่บ้าน และชีวิตของเราอย่างเป็นธรรมชาติครับ ขอให้บ้านและคอนโดของทุกท่านที่ได้ฟังในวันนี้ จงเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงบสุข ความสว่างไสว ขอให้พระภูมิเจ้าที่ของท่านจงเปิดทาง อำนวยอวยพร ให้ชีวิตของท่านและครอบครัว มั่งคั่ง รุ่งเรือง ราบรื่นและเปี่ยมด้วยความสุขในทุกย่างก้าวของชีวิตครับ หากท่านรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ และสร้างพลังบวกให้กับชีวิต ผมฝากกดติดตามช่องของเรา กดไลค์ และที่สำคัญ พิมพ์คำว่าสาธุ ขอให้บ้านนี้อยู่แล้วรวย ในช่องคอมเมนต์เพื่อเป็นการประกาศเจตจำนงต่อจักรวาล และเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่งร่วมกันณบัดนี้ การแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้ออกไปก็เหมือนกับการสร้างบุญอย่างหนึ่ง ขออนุโมทนาในพลังแห่งความเชื่อและความดีของทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ